สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ตึ๊บ
โอเค sorry
มา
เก่งแปลก
แปลกๆไม่มีคนพิงเลยนะ
เอ้ยไม่เก่งเราออกทีวีว่ะอยู่แล้วเออิ
ๆ จร งๆอ
อ่ะทุกคนยิ้มพร้อมกันเออื
ฟันล่างจะแตกอยู่แล้ว
ม
อะไรนะเออ
ฟันล่างจะแตกอยู่แล้ว
แย่นะเนี่ยแย่นะ
Entertain ก่อนได้เลยนะคะ
เอเทนก่อนได้เหรอ
เรื่องอะไรอ่ะ
มะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow ยังไงล่ะ
โอ้สลับไปหมดเลย
อ่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่ะพูดชื่อซีรีส์ให้หน่อยแล้วกันนะคะ
ครับผมพวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง
จารึกรติ
จารึกรติ
รัตติชาครับ
ชา
ชา
ผม
Memoir of รติ
Memoir of Rati นะครับผม
ขอชื่อฝรั่งเศสอีกสักรอบได้ไหมคะ
อ้าว
มีแต่ชื่อฝรั่งเลยนะฮะเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อฝรั่งครับไม่ใช่ชื่อ Memoir of Rati นะครับใช่
Memoir of Rati คนทางขวาสุดชื่ออะไรนะครับ
อะไรนะจ๊ะ
คนทางขวาสุดชื่ออะไรนะครับ
โทษนะรับหน้าที่แทนเหรอ
อ่ารันรันสคริปต์
เออ
รันสคริปต์ให้
เออเราจะกิฟเฉยเลย
อ๋อ
รับ job พิเศษอืม
อ๋อคือติดมาจากในเรื่องเหรอเป็นบะ
ใช่เดี๋ยวไปรับรับเงินข้างหลังกล้อง
อ๋อ
<laughs> อะไรเดี๋ยว
อ่ะ
ครับผมรับบทธีรทรครับผมเกรซพลครับรับบทธีรทรครับ
ว้าว
ว้าว
innsarin ครับรับบทรติครับ
ว้าวว้าว
เอ้ย
อูครับรับบทเมฆครับผม
ว้าวว้าวว้าวโอเค
บูมนะครับ รับบทหมื่นเดชครับ
แน่นอนว่าว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
ทำไมมียศอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เออ
จริงๆสองคนนี้มีมียศทั้งคู่
จริงๆมี ใช่ครับ
ใช่
ก็จริงๆผมอายุสูงกว่าแต่ว่าเขาไม่ปล่อยวางไงเขาชอบอวด
เขาเขาเป็นหมื่น อันนี้เป็น
ชอบอวด ผมเป็น
เป็นแสน
เป็นแสน
ใช่ไหม
ออกคนจะสูงกว่า
ยศสูงกว่า
เป็นเป็นแสนใช่ไหมไม่ใช่ดิเป็น
เป็นแสน
เป็น
หรือว่าเป็นล้าน
คุณพระ
เป็นคุณพระผมเป็นคุณพระ
อ่
คุณพระ
ใช่ผมเป็นคุณพระครับ
าจริงๆผมก็มียศนะพี่
เป็นอะไร
อ๋อดีแล้วดีแล้วโอ้ดีใจด้วย
ยศยศแกคืออะไรคะ
ไอเดชไอเมฆ
เฮ้ย
ไม่ได้เดี๋ยวชื่อเขา
ชื่อ ไม่ใช่ชื่อแก
จำชื่อจำชื่อตัวเองให้ได้ก่อนจำตัวเองให้ได้ก่อน
ครับผม
นั่นแหละครับ
อ่ะเล่านิดนึงว่าเรื่องราวของเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
คือเอานิดเดียวใช่ไหมนิดเดียวอ่า
นิดเดียวเลย
โอเค
อ่าถ้านิดเดียวทางนู้นเลยครับทางนู้นเลย
อ่า
อ่ะเยอะๆครับ
ทางนี้
ไม่เอาตัวเองเลย
ไม่เอาเลย
ครับก็อ่ะจารึกรติชา Memoir of Rati ครับเป็นอ่าซีรีส์
ครับ ผม
Boy Love Period เรื่องแรกจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วีครับ
ใช่แล้ว
ใช่เรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ
เรื่องราวตามชื่อเรื่องเลยโรแมนเป็นโรแมนติกแบบระเมียดระไมค่อยๆรักค่อยๆซึมค่อยๆจีบกัน
โรแมนติกไงโรแมนติก ใช่
อื
ใช่แล้วก็
ใช่แล้วครับ
สำหรับคู่ผมนะแต่คู่นั้นก็จะมีความรุนแรงนิดนึงถ้าใครได้เห็นในตัวอย่างแล้ว
ม ความรุนแรง
โอ้ใช่ใช่
มาปุ๊บเขาก็ต่อยกันเลยใช้ความรุนแรงกันเลย
ใช
ใช่ แล้วก็จะมีเรื่องอะไรนะแตกต่างวรรณะชนชั้นของ
ใช่ครับ
ใช่
ของทั้ง
ผม
ครับ
สองคู่เลยครับ
ใช
เอ่อก็จะมีบางคนเล่นเป็นยศสูงบางคน
สูง
อืม
เล่นเป็นแบบว่าต่ำศักดิ์ใช่ไหมฮะ
ต่ำสัก
ต่ำเตี้ยต่ำเตี้ย
เอาเขาเล่นอย่างนี้จริงๆ
ก็ถูกก็ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
จริงๆเออใช่
เป็นแบบชนชั้นที่แตกต่างกัน
โอ้โห
ใช่
อ่า
โหต่ำสัก
จริงๆเอาเขาเล่นอย่างนี้จริงสูงศักดิ์กับต่ำศักดิ์เอ
อ่าสูงสักต่ำสัก
อ
สักสูงสักต่ำอุ้ยสักต่ำ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พี่ค่ะครับผม
อืมอ่ะความเป็นพีเรียดเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม สนุกครับ
ย้อนมันย้อนกลับไปอะไรยังไงช่วงไหนอะไรอย่างนี้
อ๋อ รู้สึกว่าน่าจะเป็นสมัย
สมัยก่อน
รัชกาลที่อ่ะ
ราชการ สมัยก่อน
ก็ย้อนกลับไปเป็นสมัยก่อนครับใช่
ใช่ สมัยก่อน
กู
ใช่สมัยก่อน
นี้
กูสงกูสงสารคนดู
ครับ
ไม่ไม่สงสารคนนี้
อ๋อกูสงสารพี่พี่นักข่าว
ทุกคนรู้ไหมครับว่าสมัยไหนพิมพ์มาอ่
วัน เออ
อ่
า
วันนี้มีใครต้องไปถอดเทปอีกไหมฮะ
า
ไม่มี
รบกวนถ้ามีใครถอดเทปเขียนว่าสมัยก่อนนะฮะ
สมัยไหนสมัยก่อน
สมัยก่อน
สมัยประมาณรัชกาลที่หก
หก
ใช่แล้ว
ครับ
อืม
ครับ
เออใช่ก็ก็จะมีในเรื่องของความรักที่ยังไม่สามารถแสดงออกได้ในใน condition ของสมัยนั้นไม่ใช่แค่ในเรื่องของ
ใช่
เอ่อเพศสภาพทางสังคมนะแต่ว่าเป็นเรื่องของกฎหมายในสมัยนั้นด้วยครับ
ใช่ ใช
อือหือ
ใช่แล้วครับผ่ม
อืมอืมได้ยินชื่อโปรเจกต์นี้ครั้งแรกอะเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนแบบ ความแบบว้าวกับทั้งแบบยุคพีเรียดด้วยทั้งเนื้อเรื่องทั้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
ของพี่เกพี่ยังไงอูว่าพี่เกพี่น่าจะได้รับบทก่อนพวกอูอยู่แหละ
ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่ตอนที่ฉันรู้ก็มีเธอนะ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
อืม
ฮะจริงเหรอ
ใช่ใช่
เขาบอกเขาวางไว้แล้วว่าเป็นอูบูม
อ๋อเขาเขาว่างสี่ตัวพร้อมกัน
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
วางเรียงมาเลย
อุ้ยเขาแบบล็อกมงไว้เลยเหรอว่าต้องเป็นเกตอินอูบูม
ใช่ ใช่
ใช่เพราะบทบทไพร่เนี่ย
อืม
<laughs> ไม่ใช่บทบทบ่าวเนี่ย
บท บทไม่ใช่
บทบ่าวฟรีแลนซ์
แรงไปใช้
พี่เกด
ใช้คำว่าต่ำสักก็พอครับพี่
<laughs> ต่ำศักดิ์ต่ำศักดิ์เนี่ยเขาวางไว้แล้วต้องเป็นอู
ไม่พี่เกดจะทำเป็นหลุดปากถ้าตั้งใจโพกออกมาขนาดไหนไม่ต้องทำเป็น
อย่าเออเออ
<laughs> ไม่เนียนเหรอไม่เนียนเหรอ
โอ้โห ไพร่แบบดังมาก
อูรู้นะว่าในไลฟ์ของพี่เกตอ่ะพี่เกตแบบไม่อยากพูดว่าไม่อยากแตะตัวอูเลย
ใครจะไม่อยากแต่ตัวมันสีมันเลอะอ่ะ
บอกว่าสกปรก
พี่ยอมตลอดเลยนะ
จริงไหมเออดูสิพี่อินอ่ะแตะตัวอูตลอดเลยมีแต่อูแค่บอกพี่อินว่าพี่อินอย่ามาแตะตัวอูแต่พี่อินเปื้อนครับ
จริง
แต่พี่เกตอะบอกอุ๊ยไออูอย่ามาแตะตัวพี่สกปรก
แต่ส่วนพี่อยากไปแตะบูมบูมแม่งวิ่งหนี
เออ บอกว่าพี่เกตอะไรนะ
อะไรนะ ไม่มีอะไรไม่ได้พูด
อ่า
อ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่า
เรื่องเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถามว่าไงนะเมื่อกี้
ลืมไปแล้วคำถาม
ลืมไปละ
เรื่องนะครับ
ก็จะเป็น
อ๋อหลังหลังจากที่เรารู้ว่าเราจะได้รับบทใน
อ๋อรู้ได้รู้ซีรีส์เรื่องนี้
รู้สึกรู้รู้สึก
ซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ
ยังไงบ้างครับทุกคนครับ
รู้สึกยังไงบ้างอ่า
เอาจริงตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้น
ใช่
ใช่
มากๆเพราะว่าผมไม่เคยเล่นพีเรียดมาก่อนเลยแล้วก็อันนี้เป็นพีเรียด
อืม
boy love เรื่องแรกของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี มันทุกอย่างมันดูแบบใหม่ไปหมดอ่ะก็เลยแบบอุ้ยจะเป็นยังไงวะจะเป็นยังไงไม่เคยร่วมงานกับอูบูมด้วยก็
อืม
อืม
เลยไม่รู้ว่าน้องเขาจะน่ารักไหมน้องเขาจะหยิ่งหรือเปล่า
อ่า
จะคุยกับเราไหมอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย
อืม
แล้วเป็นไง
แล้วหลังจากร่วมงานแล้วเป็นไง
เออเป็นยังไง
ฮอป
ก็จริงๆก็เขาน่าจะเปลี่ยน <laughs> ดีแล้วดีดีใจมากที่ที่ที่ได้เป็นน้องสองคนนี้เพราะน้องน่ารักมาก
อืม
อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อืม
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 พี่เกพูดดีๆนะนี่ไลฟ์นะมันเป็น digital footy นะ
เอานี่ไลฟ์เหรอ
ใช่
ฟุตเป็น
อ๋อ
เน่
โอ๊ย นี่เก็บอาการอยู่นะ นี่ไลฟ์นะเออ
อ่า
เออกูเรียบร้อยอยู่นะเนี่ย
ได้ไม่เคยรู้ดูไม่ออกเลยดูไม่ออกเลย
สุดๆพี่พี่เรียบร้อยที่สุดแล้วครับพี่รู้สึกไงบ้าง
จริงเออ ฮะ อ๋อตอนตอนรู้อ่า โอ้เดี๋ยวนานแล้วล่ะมึงนะก็ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่ายากแน่ๆเลยเพราะว่า
ครับ อืม
อ่ารู้พร้อมบทแล้วบทเนี่ยต้องพูดภาษาฝรั่งเศสแบบคนฝรั่งเศสเลย
ว้า
อันนั้นอะเป็นสิ่งที่หนักใจมาตั้งแต่วันแรกเลยฮะแล้วก็ อันแน่แน่แน่ เธอถ่ายฟรีทำเล
ดาดาดายังไงซิยังไงไหนเดี๋ยวดูด้วยดูด้วย
ย แน่แน่ดูได้อยู่จ้า
ต่อก่อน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 
เยลลี่สุรินทร์หรือเปล่า
อย่ามาย้ำเขาอย่ามาย้ำเขาเยอะอย่ามาย้ำเขาเยอะ
พร้อมพร้อมจะไหลตามบรรยากาศทุกอย่างเลยเหมือนกันนะพวกเรา
มันไลฟ์อะเนาะถึงไหนแล้ววะถึงนะ
เขาพูดภาษาฝรั่งเศส
ตื่นเต้นพูดภาษาฝรั่งเศสเป็น
ตื่นเต้นภาษาฝรั่งเศส
เออ
เรื่องที่ยากมากอ่า
อ่า
ใช่แล้วก็เราก็ยากจริงๆด้วยอย่างอย่างอย่างที่คิดไว้แต่ก็ระหว่างทางก็มีการฝึกซ้อมครับผม
อืม
ด้วย
อืม
แต่
setting ตัวละครของอินอ่ะมันคือเป็นคนฝรั่งเศสอะไรป่ะหรือว่า
เป็นคนไทยที่โดนอ่า
ไทยอืม
โดนรับเลี้ยงโดยพ่อที่เป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็กลับไปอยู่ฝรั่งเศสก็คือตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะอยู่ฝรั่งเศสมาตลอดแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยในฐานะคณะทูต
อืม อืม
อืม
ฝรั่งเศสครับก็เลยต้องพูดภาษาฝรั่งเศสแบบ ปลอเลยอะครับ
อ๋อ
ใช่
กลับมา
อ่ะ
แน่นอนว่าจะต้องเป็นในส่วนของ
อืม
มาการอง มาการองที่นี่คือมาการองอะไรสุรี
สรี
ตับนี้ใหม่แก
เออเดี๋ยวไปเก็บน้องวินนะเออ
ครับ อืม
ครับ
เลย
รอดูในเรื่องไงรอดูในเรื่องไง
อ่า
อ่าอ่า
เธอเออ
นี่ถ้าทาร์ตไข่เป็นภาษาฝรั่งเศสที่พูดทั้งวันนะเนี่ย
เออ เออโยโย
อ้า
อะไรอ่ะเก็บตังค์เลยเหรอแค่เนี้ยโอ้โห
โอ้ย
อะไรอ่ะเลยเหรอ
เลยเหรอ
ดูสิใจร้ายอ่ะ
อ่าอ่าโอ้โห
อ่ะแล้วอูแล้วอูแล้วอู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อัวครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่ได้รู้ว่าจะเล่นเป็นอ่าพีเรียดด้วยแล้วก็จริงๆถ้าเล่นเป็นบ่าวนี่ไม่ค่อยจะตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าทุกเรื่องที่ได้เล่นมามอมทุกเรื่องอยู่แล้ว
อืม
แต่เรื่องนี้มอมมอมพิเศษลงตัว
โอ้มอมมอมพิเศษ
ใช่
แบบพิเศษใส่ไข่ด้วยมอมอันเนี้ย
อ่า
ต้องลงสีผิว่
แต่ว่า ใช แล้วก็แบบมันก็ลำบากอะเนาะล้างลำบากแต่ว่าเราแบบทำด้วยใจ
ใช่
แล้วก็สนุกกับการทำมันจริงๆนะครับ
เอาเขาเขาพักเขาเขาพักเขานั่งไม่ได้นะเขาต้องนั่งอย่างนี้
ใช่ นั่งนั่งพิงไม่ได้เลยต้องนั่งแบบอย่างนี้ห้ามแตะอะไรเลย
ใช
อ๋
่
ใช่แล้วทุกคนก็จะแตะตัวอู๋ไม่ได้เหมือนทุกคนรังเกียจอู๋มากในกองโดยเฉพาะพี่เกต
อ ไม่มีไม่มี จริงๆอยากกอดอูทุกวัน
อุ้ยเฉย
อืมตาแข็งนะ <laughs> อ่ะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นที่รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับพี่เกตพี่อินเพราะว่าเจอพี่เกตครั้งแรกที่งาน outing
อือฮึ
เจออยู่ในห้องน้ำก็ยืนข้างๆกันแล้วก็ได้คุยกับพี่เกตอุ้ย
อย่าบอกนะว่ายืนข้างๆกันคือยืนฉี่
ใช่ <laughs> อู้ล้างมืออีล้างมือ
สวัสดีครับ
คือแบบจะถามต่อว่าเราคุยอะไรกัน
อ๋ออยากรู้ topic อยากรู้ topic
คือทุกคนมันเป็นอะไรที่ awkward มากเลยนะเว้ยเวลายืนฉี่ข้างเขาแล้วแบบกูจะคุยอะไรกันดีวะ
ไม่แต่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหแบบคุยกับพี่เกดว่าแบบเอ้ยพี่เกดสวัสดีครับ
คุยอะไรกัน จำลองสถานการณ์นี้จำลองสถานการณ์
ไม่ได้ดิ ตอนนั้นตัวมันเหลวเป๋วไปหมดแล้ว ก็แบบอุ้ยพี่เกดสวัสดีครับแบบอุ้ยอูแบบติดตามพี่เกดอยู่เห็นพี่เกดเล่นหนัง
จริงเหรออันนี้เรื่องจริงเหรอ
จำไม่ได้เหมือนกันวันนั้นอะ
โอ้ยดูดิดูดิดูดิ
อูอูเคยเล่าให้พี่เกดฟังว่า
โหแรงเนอะแรงอะโหเขาจำ
โอ้ยยังไง
จริง
อู่ไม่ได้ด้วยซ้ำอะ
ไม่เป็นไรครับอูไม่ถืออยู่แล้วเพราะว่าวันนั้นอ่ะอู เล่าให้พี่เกดเรื่องเนี้ยอูเล่าให้พี่เกดฟังสามรอบพี่เกดจำไม่ได้เลยสักรอบเลยแม้แต่คำเดียว
อ่า
ไม่ก็ตอนไป outing บางทีเราก็แบบปล่อยตัวปล่อยใจนิดนึงแล้วไม่ตอน
ปล่อยเกิน
ก็เรายืนยืนเข้าห้องน้ำอยู่หรือทำธุระอยู่แล้วคือคุย dialogue ซะยาวเลยอะแล้วหูหูแล้วก็แบบ
เขา friend น้องเขา
เราก็อยาก
ใช
friendly เอ
คุย พี่คือ
่
อ
ในห้องน้ำมันไม่มีคนเลย
แสดงว่าแกกินน้ำแกกินน้ำไปเยอะเหมือนกันนะถ้าแกคุย
อะ
dialogue ยาวขนาดนั้นอะ
แน่นอนเลยว่าเราต้องกลับมาที่ซีรีส์นะครับทุกคน
ใช่
ตอนนี้เราไปติดอยู่ที่
อ๋อเออเออ
ตอนนี้เราไปเรื่องยืน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ฉี่นะฮะ
ห้องน้ำอย่างเดียว
ยืน
เออ
เลย
ไม่แต่ว่าแบบ
อ่า
วุ่นวายมาก
เรายืนคุยกับพี่เกดตอนนั้นเราก็แบบเออเกรงใจ
อ่า
อ่
อ่าอ่า
เราก็แบบอุ้ย
า
อ่า
แต่ว่าครั้งนี้จะได้ร่วมงานกับพี่เกดแบบจริงๆจังๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจเหมือนกันรวมถึงพี่อินก็เหมือนกันคือตอนแรกอ่ะไม่กล้าคุยกับพี่อินเลย
ครับ อืม
อืม
เพราะว่า
ก็คุยจริงเหรอ
จริงอู่ไม่กลัวอู่เอ้ยอู่อู่ไม่กล้าอู่ไม่กล้าคุยกับพี่อินเพราะว่ากลัวพี่อินไม่คุยด้วย
อูไม่กลัว อ่า
เออนิสัยไม่ดี
เอ้าก็ดูดิ
เขาอะแหละเขาชอบเขาชอบตั้งแง่เขาชอบตั้งแง่ว่าผมจะไม่
อ๋อ อุ้ย ชงแย่มากเลยนะครับ
ไม่ได้ตั้งแง่เลยคือเราเป็นคนขี้เกรงใจอยู่
คุย
อ่า
แล้วบวกกับพี่อินก็แบบเออมีชื่อเสียงโด่งดัง
อ่า อืมนี
เออ
แล้วก็อยู่ในวงการมานาน
่
สิบปี
เออ
อะไรนะ
สิบปี
ก็เยอะกว่าอู่ไง
เออ
เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
แย่มาก
เราก็เลยเกรงใจเราก็เลยเกรงใจ
ใช่ไม่ไม่เราเกรงใจเราเกรงใจไม่กล้าคุยด้วยจนพี่เขาเริ่มคุยกับเราก่อน
อ่า
ตอนหลังๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยกับเราแล้วเพราะว่าพี่เขาคุยไม่หยุดเลย
ไม่เก่ง
ก็หลังๆก็เริ่มรู้ว่าโอเคพี่เขาเป็นคน friendly อัธยาศัยดีมากทั้งสองคนเลย
อ่า
ใช่โดยเฉพาะพี่เก๊กับพี่อิน
อ่ะกลับมาเรื่องตัวเองและคู่ตัวเองค่ะเออ
จุ๊บจุ๊บ
อ่า
เออไม่เอาตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆที่ได้รับซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะว่ารู้ว่าเป็นแบบ <laughs> ซีรีส์พีเรียดเรื่องแรกของ
คือมึงอะตื่นเต้นไปสามรอบแล้ว
ก็ตื่นเต้นสุดๆ
เหมือนกลับมาย้ำเรื่องเดิมอ่ะเอา
ก็ตื่นเต้นจริงๆไงก็ตื่นเต้น
แปล
เมื่อเมื่อ
จริงๆ
ว่าไม่ได้พูดโกหกนะฉันตื่นเต้น
เออ
เออ
จริงๆ
เออ
ไม่จริง
เออเออ อุ้ยอุ้ย
เพราะได้รู้มาว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรซีรีส์แบบแบบแพลตฟอร์มยักษ์อะ
เออ
เออแบบโอ้โหร้อยล้านอะ
ไม่ถึงนะ
อ่าซีรีส์แบบอ่า
แต่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เราคร่าวๆ
ซีรีส์ใหญ่
ความใหญ่
เออ
ซีรีส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ก็เลยตื่น
ความใหญ่ความยักษ์
ใช่
เต้นมากๆที่จะได้เข้าร่วมซีรีส์เรื่องนี้เป็นไง
ครับ
เริ่มแซวตื่นเต้นได้แล้วแป๊บหนึ่ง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 
ไม่ใช่ เป็น
ยังอีกยังอีก
คือจะจะพูดว่าอ๋อรู้สึกตื่นเต้นมันซ้ำแล้วอะ
ดีใจรู้สึกดีใจ
เต้นตื่นเต้นตื่น
อ๋อ รู้สึกดีใจมากๆรู้สึกว่าเป็นเกียรติสุดๆเลยที่ได้เข้ามาร่วมในโปรเจกต์นี้ตั้งแต่วันแรกที่รู้สึกว่าเอ้ย
ครับ จริง
เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งพี่เกตพี่อินอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเกรงตั้งแต่แรกแล้ว
อืม ผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ต้องขอบคุณความ friendly อัธยาศัยดีของทั้งคู่มากๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าปลดล็อกตัวเอง
จริงๆจริงๆต้องขอบคุณงานงานหนึ่งนะที่เราได้ไปอ่าได้ไป
ใช่ อันนี้ต้องพูดเลยว่าขอบคุณก่อนจริง
ได้ไปได้ไปญี่ปุ่น
ใช่ได้ไปญี่ปุ่นด้วยกัน
กับกับพี่เกพี่อิน
อืม
อืม
ใช่เพราะตอนนั้นเป็นงาน fan day
อืม
เราได้ไปด้วยกัน
ก่อนที่เราจะเปิดกล้อง
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ใช่ พอดีเป๊ะเลยตอนนั้นก็เลยโอ้โหจากที่ไม่ค่อยสนิทกัน
พอดีเลย อืม
เป็นไม่สนิทกันยิ่งเลย
หนักกว่าเดิมอีก
ก็เลยรู้แล้วว่า เออสนิทด้วยไม่ได้แหละ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ก็หลังจากวันนั้นก็รู้สึกว่า
เป็นละลายพฤติกรรมไป
ใช่ละลายพฤติกรรมมาก
ครับ
คือตอนแรกเก่งมากว่าพี่เกดดูแบบ ด้วยทรงเขาดูแบบดูโหดอะคือแบบถ้าพูดไม่เข้าหูคือเราอาจจะ
ส่ง
เขาต่อยเรา
หลับได้เลย
โดนต่อย
ได้นะเออ
อะไรเงี้ยเขาต่อยเราได้จริง
เออเขาต่อยเราได้นะ
ที่ไหนได้เราเขาโดนเราต่อย
อะไรอ่ะ
ที่ไหนได้เขาโดนค่ะเขาเป็นตัวโดน
โอ้ปวดหัว
ไม่เลยจริงเขาน่ารักมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับโปรเจกต์ครั้งนี้ครับผม
ใช่ตื่นเต้นไหมครับพวกพี่พวกพี่ตื่นเต้นกันไหมฮะ
รู้สึกตื่นเต้นไหมเออ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้ตื่นเต้นว่าจะไปไหนต่อดี
คือ ตื่นเต้นว่าคำถามกูจะถามหมดไหม <laughs> ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่ก็ตื่นเต้น
เออเออ
เอออูจะพูดน้อยๆแล้วนะ
โอเค โอเคโอเค
อ่า
โอเค
โอเคจับตามองนะคะ
จริงๆอูเตี้ยกับพวกพี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าวันนี้อูจะนั่งฟังเฉยๆอ่ะ
โอเค
อืม
เออ
จับตามองนะคะ
ใช่
ใช่
ความความความแบบว่าพอรู้จักกันมากๆอะรู้สึกว่าใครเล่นเป็นตัวเองไหมคะในเรื่องแบบมันมีบทแบบที่ใกล้เคียงกันบ้างไหม
โอ้ไม่มีเนาะ
ลองลองเทียบตัวเองกับบทบาทก็ได้ว่าแบบเออเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าไม่มีเลยเพราะว่า
อืม
character มัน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 ไกลตัวอันนี้อาจจะเป็นลูกคุณหนูเหมือนกันไหมฮะ
อืม
อ๋อไม่ครับ
เอ้ย
เป็นคนบ้านๆครับ
เธอมันลุ
อืม
ลุยๆแมน
ติดแกรมไหมเขาติดแกรมไหม เขาติดแกรมไหม เพราะในเรื่องเขาติดแกรมถูกไหม
โอ้โหเหมือนกันเลยอ่ะอันเนี้ยถ้าเรื่องเนี้ย
ใช่ไหมล่ะเออเขาอาจจะใกล้สุดเออ
เรื่องนี้เหมือนกันเลย
ๆไม่ครับ
อืม
ติดใจติดใจ
เริ่ม
เปล่า
อันนี้เราเป็น moment ไหมครับเนี่ยเออ
เอ้ย
ไม่นานเขาตัดทิ้งเหม็น
เหม็น
อ้าว
เอา
อ้าวเยี่ยมไปเลย
เงียบเลยแห้งเลย
ทีละคนทีละคนอ่ะ
ลองเทียบตัวเองกับตัวละครก็ได้ว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเริ่มที่บูมก็ได้เริ่มที่บูมก็ได้
อ่าพี่บูมพี่บูม
รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้กับบูมก็มีจุดที่ใกล้เคียงกันบางจุด อาจจะด้วยความแบบว่าเออเราไม่รู้ว่าด้วยตัวละครเหมือนเหมือนมีความแบบว่า ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร อาจจะต้อง
อืม
เอาชีวิตออกไปข้างนอกเพื่อหาว่าตัวตนจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบทำอะไรหรือว่าชอบสิ่งไหน
อื
ก็มีสิ่งที่พอ
ม
relate กันได้อยู่ แต่แบบก็มีบางนิสัยของตัวละครที่เรารู้สึกว่าเออมันต่างกับเราเยอะมากด้วยความแบบ
อืม
ตัวละคร มันมีความแบบ อีโก้สูงมาก
อ่าใช่
สุดๆ ใช่แบบไม่ยอมเลยอย่างเงี้ยไม่ยอมที่บ้านด้วยไม่ยอม
อืม
ไม่ยอมไม่ยอมใครสักคนหนึ่งเลย แต่ก็ แต่มันดันไปยอมอยู่คนนึงอะสิเออแต่มันไปยอมอยู่คนหนึ่งซึ่งตัวจริงเราไม่ใช่ไงเราไม่ทำอย่างนั้นไงเอออันนี้ก็สิ่งที่
เออไปยอมเขานะเออใช่ เออ
ถ้านี่ไม่ใช่
ไม่เหมือน
moment แล้วล่ะก็
ใช่ ตามา
ไม่ก็หมายถึงในละครอ่าใน
อ่า
เมื่อกี้แกจุบกันหน้ากระจกนะ
ละครในละคร
อ้าว
เฮ้ย
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่อันนี้ตาฝาดละอืมตื่นเช้า
ตาฝาดละ
กูเปิดกล้องวงจรไหม
ตาฝาด อ้าว
เออเราต้องทำไงเออเออไม่ได้กล้องวะ
ไม่มีกล้อง สำรวจมาแล้วไม่มีกล้อง
เออ
อืม
ครับผม
ตาคุณฮะ
ครับผมก็มอมตามเรื่องเลยครับ <laughs> ไม่อูอูว่าอูว่าอูกับแม่มีความแบบเหมือนคล้ายๆกันตรงที่ความสู้ชีวิตของของตัวละครครับ
ไม่ระหว่างตัวจริงกับตัวอูกับอืม โอ้ยลำบากเกิน
ชีวิตชีวิตจริงชีวิตจริงเป็นยังไงฮะ
แกแกลำบากเกิน
จริงชีวิตจริงก็สู้สู้ชีวิตอยู่นะ
สู้กับอะไร
สู้กับ
สู้กับมึง
สู้กับตัวเอง
สู้กับมึงเหรอสู้กับมึง
เอา
สู้ชีวิตสิอูไม่สู้ชีวิตตรงไหน
แย่ละ
อืม
เนี่ยเมื่อวานไปโปรโมทเพลงมาถึงห้าทุ่มกว่าๆแล้วตอนนี้ก็ต้องตื่นเช้ามาโปรโมทซีรีส์อูสู้ชีวิตอูรักงานอูรักในการทำงานมากๆนะครับทุกคนจ้างได้นะจ๊ะ
อืม
เออไหนบอกว่าอูจะไม่พูด ไหนว่าจะไม่พูด
อ่าอูว่าคล้ายๆกันนะครับอูกับเมฆครับผม
อ่า
ในใจโอเคมันความมัน
คนต่อไปเลยครับผม
อุ้ยใช้คำว่าคนต่อไป
ก็ถูกแล้วนี่
ท่าน เออ
ถูกแล้วไงไม่ได้ว่าอะไร
เออเนี่ย
แล้วจะ
เขวเขวเขว
โลกโลกโลกเกิดอะไรโลกเกิดอะไรกูพูดอะไรผิดปะวะพูดอะไรผิดปะวะ
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เข้าด้วยกลัวแล้วอันนี้กลัวแล้ว
กลัวแล้ว
ดูแล้วจับมานั่งใกล้ๆด้วยเลย
อย่าเกรงสิ
ทีนี้อูเก่งอูอูอูบิอกแบบความจริงเลยได้ไหม
อย่าเกรงส อืม
ทุกครั้งที่พี่มาเล่นกับอูอ่ะเก่งมากเลยอ่ะอูแบบเกรงใจอ่ะ
จนตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่เหรอ
เออเวลาแบบพี่
แต่เก่งจริงนะไม่เหมือนพี่เกดมาเล่นนะ
อืม
กลัว รู้รู้สึกกลัว
อันนั้นอันนั้นอันนั้นกูจะโดนปะวะเออ
จริงๆทุกคนในกองอะบอกว่า
ทำไมคอมเมนต์ว่าไงนะฮะ
เขาถามว่าคุณงอนกันหรือเปล่าทำไมนั่งห่างกัน
เออทำไมคุณไม่มานั่ง เออ
เออ
ถ้านี่ไม่ใช่
ไม่
moment แล้วล่ะก
เออ็ ไหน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 เล่าไหนเล่าไหนเล่า
ก็จะไม่มี moment ให้นับแล้ว
ไม่หมายถึงว่า
โอเค
แก ไม่ได้งอนกันครับ
ไม่ได้ไม่ก็คือว่าผมอะอยากจะมองหน้าทุกคนผมก็ต้องนั่งอย่างชิดอย่างนี้เพราะถ้าผมถ้านั่งชิดเขาผมก็มองหน้าเขาไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะ
เออ มองหน้าทุกคนยกเว้นมองหน้าผมไง
เอ้ย
อุ้ย
อูได้อย่างงี้
ถ้าอันนี้ไม่ใช่โมเมละก็
แล้วก็ก็ไม่มีให้นับแล้ว
ไม่มีอะไรให้แล้ว หยุดชมผมเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืมอูอูตั้งแต่ไอเปิดกล้องมาอูเคยคิดมาตลอดนะว่าพอ
ค่ะ
จังหวะที่ต้องไปโปรโมทกับพวกพี่ๆมันจะรู้สึกยังไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อูแล้วก็อูจะไม่พูด
จริงการคิดอยู่ว่าอ่ะเมื่อกี้อ่ะคนต่อไปเออ
ตัดภาพโอ้จะไม่พูด
อ่
อ่
อ่ะ
า
า
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
โอ้ตื่นเช้าอูนอนดึกอูทักง
เออ
เออราคาจ้างได้นะ
าน
อ่านอนก็ได้
เอ๊ะทำไมในไลฟ์เป็นอู่ที่โดนวะ
ทำไมวะเดี๋ยวเถอะ
อ่ะคุณอินล่ะคุณอินล่ะคุณอินล่ะ
เที่ยงครึ่งเดี๋ยวเจอกัน
คุณเอนคุณเอน
character มีความใกล้เคียงกับตัวเองไหมบ้างไหม
ใกล้ไหมอ่ะ
ใกล้ว่าใกล้
อันนี้อยากรู้ว่าเออ
ใกล้
ตรงไหน
จังหวะแบบสบสบตาพี่เกรซตั้งแต่แรกพบ
เธออยู่เหรอตอนนั้นอ่ะ
อะไรนะ
เธออยู่เหรอตอนนั้นอ่ะ
อูไม่อยู่แต่อันนี้อยู่ถึงตีสามเลย
ใช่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  ก็ก็ก็มีทั้งความเหมือนและความต่างครับคือความเหมือนเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของแบบ
อืม
ก็ก็เป็นคนทุ่มเทเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับในการเพราะว่าผมต้องเป็นอาจารย์สอนภาษาให้เขาเหล่านี้
ครับ
อืม
ด้วยนะฮะก็ก็ต้องทุ่มเทในการแบบสอนภาษาฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนความต่างก็น่าจะเป็นเรื่องของยุคสมัย
อืม
ครับเพราะว่าสมัยนั้นอ่าใช้ศัพท์ใช้ราชาศัพท์ใช้ภาษาแล้วก็จังหวะจังหวะท่าทางการพูดการคิดก็แตกต่างกับปัจจุบันครับผม
ก็อาจจะนิ่งกว่าปัจจุบันนิดนึงเนาะ
ชัดเจนกว่าชัดถ้อยชัดคำกว่าครับ
ชัดเจนอ่ะ อืม
ต้องเป็นภาษาพีเรียดแล้วยังต้องมีภาษาฝรั่งเศสด้วยอินเป็นยังไงบ้าง
ใช่ อันอันนี้ยากมากผมก็ยังพูดอยู่ว่ายากยากมากแล้วก็ผมตั้งใจมากเลยนะอยากให้ทุกคนดูจริงๆอันนี้ตั้งใจมากเลยคือผมไปเรียนก่อนกับครูสอนฝรั่งเศสเลยแล้วก็อ่าผมขอกล้องถ่ายว่าผมขอกูเอ่อครูเข้าด้วยทุกครั้งเลยเพราะว่าคือตอนเรียนอ่ะผมพูดได้แต่ว่า
อืม
accent มันเป็น accent คนไทยอะครับแต่ผมอยากให้มันเป็น accent ฝรั่งเศสเลย
อ๋อเพราะว่าก่อนเข้าก็คือเหมือนให้ครูเขาพูดแล้วเราจะได้จับตรงนั้นเลยว่ามันอายังไง
ใช่ ถูกต้องครับผมก็เลยใช้วิธีการอ่าจำแปลมาก่อนแล้วก็ อ่าไปดูหนังฝรั่งเศสแต่ว่ามันจะจำได้แค่พวกโน้ตเฉยๆอะแต่ว่าก่อนเข้าอะก็คือผมขอเทคนิคก็คือให้ครูอะพูดเลย
อืม
พูดแล้วผมก็จำ accent แล้วผมก็พูดต่อกันเลยมันก็เลยได้แบบ
จับตรงนั้นแล้วพูด อ่ามันจะไม่เพี้ยนมันไม่เพี้ยนมากเพราะมัน่ฟังตอน
ไปมากๆ ใช
แต่ว่าใน
นี้พูดตอนนี้
ใช่ครับ
ในใน trailer มันพี่อินพูดแบบ flow มากเลยนะตอนที่มันจะเป็นซีนเหมือนตอนทะเลาะกับพ่อหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นไง อันนี้ภูมิใจมากเลยนะเว้ยเป็นความภูมิใจมากบอกเลยเพราะมันยากมาก
จริง อันนั้นอันนั้นซีนนั้นใช่ไหมที่
สี่หน้ากระดาษ
สีหน้ากระดาษ
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นแค่หน้าเดียว
โอ้โห
ซีนสี่หน้ากระดาษอ่ะจะร้องไห้ พูดฝรั่งเศสสี่หน้า ฝรั่งเศสสี่หน้าดราม่าร้องไห้
น่าสงสารเนาะ
ไม่ผมไม่เคย
เออ
กู
ก็ซีนนั้นให้แฟนๆรอดูเลยเนาะถ้างั้นอ่ะ
ไม่น่ารักต่อไปนี้พี่ต่อไปนี้พี่จะไม่โดนตัวเราแล้ว
รักครับพี่ อุ้ย
ไปหาคู่แกนู่น
โอ้ยพี่จะพา
ถ้านี้ไม่ใช่ moment แล้วล่ะก็
อีกแล้วเหรอ
ก็จะไม่มีแล้ว
ไม่
นั่นแหละครับ
พี่เกดอย่าพึ่งอย่าพึ่งเครียด
เกณฑ์นี้เนี่ยพี่ไหมอาตาตาตา
อ่าพี่เกตพี่เกตพี่เกตอ่ะ
เฮ้ยผมนั่งฟังอยู่ไงผมนั่งเก็บข้อมูลทุกๆอย่างอยู่ที่ทุกคนพูดมา
คุณเกรซพลละ รู้รู้สึกยังไงบ้าง ใกล้เคียงกับตัวจริงไหมครับเออ
มัน ใกล้เคียงกับตัวเองไหม
ผมมีความใกล้เคียงตรงที่ว่าเขาจะมีความแบบตั้งใจมุ่งมั่น
เดี๋ยวไปไกลเลย เราเล่นเราเล่นเรา
หลายทีแล้วพูดหลายทีแล้วตั้งแต่ตอนไลฟ์แล้วนะ
เล่นเรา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 
อย่าพูด
อย่าขึ้น
ดู
ตรง
อ๋อ
มึง
ออก
ดู
กับน้องได้ไหมพี่เกต
สื่อเราเป็นนักแสดงและเป็นตัวอย่างประชาชน
พี่ดูเป็นอย่างนี้เนาะพี่ตีกับโอ๋ไอ้นี่ตีกับไอ้นี่
ไม่โอเคไม่โอเคไม่โอเค
เออไม่เรารักกัน
เออเรารักกันเรารักกันอยู่แล้ว
เรารักกันอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษทุกคนด้วยนะครับ คุณเอาอีก
อ่ะ
ขอโทษขอโทษแทนพี่เกตด้วย
แล้วนะ
อย่าตีกันอย่าตีกัน
มาดูพูดคงพูดค้าไอ้เจ้าชู้
เกมไม่น่าจบแล้ว
ไอ้เจ้าชิว
ตอนนี้ได้สี่ได้สี่คำถามพอดีเลยครับ
อ่ะ
อ่าเหมือนกันที่ความตั้งใจแล้วไงต่อครับ
และความทุ่มเท
อ่า
แล้วความทุ่มเทอ่า
feel นั้นก็นิ่งๆมีความนิ่งๆเหมือนกันสุขุมเหมือนกันแม้ว่าบูมจะชอบบอกว่าอ่อมแก่ก็ตามแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีความแบบโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยพระ
อุ้ย เฮ้ย อันนี้พลาดพิงนะครับสามารถฟ้องได้เลยหรือเปล่า
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเตรียมทนาย
เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะคะว่าคำนี้เข้าเชิงกฎหมายหรือเปล่า
ได้เลยครับ เขาว่าอ่อมแก่
<laughs>
ออมแก่นี่เป็นคำด่าคำนึงนะคะ
โอ้ยจริงเห
อุ้ย
อุ้ยจริงเหรอเธอบัญญัติแล้วเหรอ
รอเป็นคำด่าเหรอ
ก็คือสามารถในนี้ได้
อ่า
อ่าพี่เกต
มีทนายทนายนั่งรออยู่หน้าห้องแล้วตรงนี้
ทุกคนช่วยช่วยแคปส่งมาให้ดูด้วยนะครับ
เป็นพยาน จะเป็นพยานให้ด้วยตรง
เอาอย่านิ่งดิสู้หน่อยลง
ไม่รู้แบลสู้ <laughs> แบลสู้
ไม่ไม่เริ่มกลัวเริ่มกลัวเริ่มกลัวเออเอาเอาน่ารักไว้ก่อนเอาน่ารักไว้ก่อน
แบลสู้ แย่แล้วคิดในใจแย่แล้วแย่
เออ อ่ะคุณเกณฑ์ต่อได้เลยค่ะ
ตอนผมถึงไหนแล้วนะ อ๋อ
ทุ่มเทตั้งใจ
ทุ่มเทตั้งใจเป็นคนนิ่งๆ
ทุกทุกเรื่องใจ
เหมือนกันอะไรเงี้ยสุขุม
อืม
ครับ
มีความโตครับ
อ่า
ใช่ แต่ว่าที่ไม่เหมือนกันเลยน่าจะเป็นพวก inner ลึกๆข้างในมากกว่า เพราะว่าตัวคุณทีเนี่ยเขาจะกล้าบอกความรู้สึกตัวเอง
อืม
กล้าแสดงความรู้สึกตัวเองออกมาชัดๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตัวผมก็จะไม่ค่อยกล้าแสดงออกมา
เออคุณทีคุณทีคุณทีแบบ
อืม
ใช่ดูเขาคลั่งรักมากเลยนะใน trailer
คคลั่งรักก็คือคลั่งรักแบบผ่านสายตาผ่านคำพูดทุกอย่างการกระทำทุกอย่างเขาแบบชัดมาก
อืม
ครับ
ซึ่งมันจะค่อนข้างแตกต่างจากตัวผมพอสมควรอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยแสดงออกทางความรักมากสักเท่าไหร่
อืม
อ่
อะไรเงี้ย
อย่างนี้นี่เอง
าอ๋
อย่างเช่นแบบขอให้เขา
เข้าใจละเข้าใจ
อ
เรียกพี่ได้หรือไม่
ละ
เอ้ย
เรียกพี่ได้ไหม
ใช่
เรียกพี
เพลงขึ้นใช่ไหม
พี่ได่
ได้้ไหม
ไหม แค่คน
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะโอเคโอเคโอเคได้
เดี๋ยวหมื่นห้า
ยังไม่
ครับ
ไม่เป็นไรเพี้ยนขนาดเนี้ยไม่โดน
ไม่สี่คำอยู่ครับสี่
ยังไม่ถึงครับ
เออเออ
คำอยู่สี่คำอยู่
สี่คำอยู่ยังไม่ถึง
อ๋อโอเคโอเค
เออ อีกสักสองคำไหม
ไม่ได้ละพอแล้วหมด
อืมพอพอมันเป็นพีเรียดแล้วบอกว่ายุคยุคนั้นมันความรักแบบเนี้ยมันยังไม่เป็นที่ยอมรับเงี้ยงั้นซีรีส์เรามันจะติดขมไหมคะหรือว่าเรามันจะติดอะไร
มัน มันติดโรแมนติกครับคือคือสมมติว่ามันยกตัวอย่างเลยซีนหนึ่งน่ารักมาก
อ่า
ครับ
คือไปเที่ยวงานวัดกันที่เห็นที่เห็นในใน
เลิก
trailer อะครับ
อือฮึ
ก็ต้องแบบแทนที่จะเล่าเป็นขมแต่มันเล่าเป็นแบบต้องแอบจับมือกัน
อ๋อ
เออคือคือคือเรื่อง
อ่า
มีตรงนั้น
นี้ ตีออกมาเป็นความโรแมนติกมากกว่าครับอืม
อืม ใช่วิธีการเล่ามันโรแมนติกมากกว่า
ใช่ใช่
อืมอืมอืมไม่ขมแน่นอนไม่ติด
อู้ไม่ไม่ขมขมไหมฮะ
อืมไม่ขมนะครับออก
ครับ
หวานติดหวาน
ออกหวานหวานมากหวานน้อยครับ
อูใส่น้ำตาลเยอะครับพี่หวานมาก
ห้าสิบได้ไหม
อูหวานร้อยเลยฮะ
หวานน้อย
คู่นี้ก็ดูข้างรักแล้วคู่เราอะค่ะ
ครับผมข้างมวยฮะ
เออ เรามาถึงวันแรกเราก็ต่อยเขาเลยนะ
ก็คือก็คือ อ่ามาใช่ใช่เปิดมาถึงก็ต่อยกันเลยครับ
ใช่อย่างใน trailer ก็คือซีนแรกก็คือต่อยกันแล้ว
อืม
ซึ่งอันนั้นแค่ หนึ่งในร้อยซีนที่เราต่อยกัน
จริงจริงจริง
เพราะเราไม่ได้ไปที่ไหนเลยนอกจากสนามมวย
สนามมวย
ต่อยทั้งเรื่อง
คือเป็นเหมือนเป็นโลประจำของอ่าเมฆกระเดชเลยครับแบบสนามม่วยหรือว่าเป็นแบบ
ใช
อ่าที่ทำงานของไอ้เมฆอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวละครของเด็กเขาก็จะไม่ค่อยอยู่ในวังเท่าไหร่เนาะ
เพราะว่าหนีออกมาหนีออกมาอยากมาใช้ชีวิตข้างนอกไง
หนีออกมาหนีออกมา ใช่แล้วก็อาจจะเกิดแบบพอหนีออกมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็ต้องเป็นปกติอยู่แล้วว่าอ่าที่บ้านก็ต้องสงสัยว่าเอ้ยลูกไปทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเกิดคอนฟ lict อะไรบางอย่าง
อย่างนอกนอกจากอินที่แบบต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสเนี่ยคนอื่นไปเตรียมตัวต้องอะไรแบบอะไรยังไงกันบ้างไหมคะ
นี่
ภาษาที่เราใช้ในเรื่อง
ต้องไปเรียนอะไรต้องแบบ
อืม
อ๋อส่วนใหญ่
เออ อะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม skill หน่อยไหม
อ่าส่วนใหญ่ภาษาจะดูจะดูที่บทเป็นหลักครับเพราะว่าบทเขาก็จะเขียนแบบเป็นภาษามาให้อยู่แล้วส่วนอ่าอันไหนที่มันรู้สึกว่ามันไม่เข้ามันไม่เข้าปากเราหรือว่าเราไม่เข้าใจในคำพูดของของตัวละครที่พูดออกไปครับบางทีมันเป็นศัพท์ของพีเรียดเราก็จะถามผู้กำกับครับว่าแบบเอออันนี้มันแปลว่าอะไรครับอันนี้มันต้องแบบออกเสียงว่าอะไรหรออะไรเงี้ยครับ
ใช่
ส่วนของอู๋ก็ต้องไป ไปหัดต่อยมวยบ้างครับเพราะว่า
เออไปปะไปมาปะ
ไปมาครับไปมาเทรนเนอร์เทรนเนอร์อู๋เขาเป็นเขา
อ๋อก็เลยให้
ไปต่อยมวยอยู่แล้วแล้วก็เลยให้เทรนเนอร์เขาแบบเออช่วยสอนแบบท่าทางอะไรมันจะได้ดูแบบพอเข้าซีนมันจะดูไม่เคอะเขิน
อืม ดูไม่เก๊ๆกลางๆ
อ่
ใช่ใช่ใช่
เออ
า
ใช่
ส่วนบูมก็ไปฝึกโดนต่อยครับ
อืม
ต้องต้องทำเป็น
ฝึกรับฝึกรับแอค
ต้องต้องทำต้องทำเป็นต่อยไม่เป็นอย่างนี้
รับแอด
ซึ่งยากเหมือนกันนะ
ซึ่งยากเหมือนกัน
เพราะตัวจริงแบบว่า
ค่อนข้างที่จะต่อยเป็นเลย
เอ
อื
อ
ม
กลัวเปล่าพี่เกต
โทษครับ
น่ากลัวมากน่ากลัวมากเลย
ทำไมพี่เกดไม่สู้พี่บูมเลยวะสู้หน่อย
ยอมยอมยอม
สู้สู้เดี๋ยวเขาสู้เขาชาร์จพลังอยู่
สู้สู้สู้ไปเจอในชั้นศาล
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
<laughs> อ่าใช่เลยครับอย่างที่คุยกันเลย
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นครับ
แต่ว่าวันนี้หลักๆจริงๆเราอ่ะจะมาโปรโมทอะไรกัน
อ่า
เฮ้ย
แน่นอนที่สุดว่าจะเป็นในส่วนของ
ในสุด
เป็นในส่วนของ
ในส่วนของ
ไลฟ์สดเยอะไปแล้วเรา
งานจารึกรัติชา The First Chapter
The first
ใช่แล้วครับผม
ครับที่จะจัดขึ้นภายในวันศุกร์
chapter
ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ
ใช่แล้วครับผม
ก็คืออยากจะชวนทุกคนนะครับมาดู
อือฮึ
first อี พี ไปกับพวกเรานะครับ
ใช่แล้ว
ก็คือเมื่อกี้ที่เล่ามาต่างๆที่เจอใน อี พี หนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณนี้เป็นไงนะไตจูบอ่าคุณนี้ก็จะแบบเจอกันครั้งแ
ก็ต่อยจู ต่อยกันต่อยกัน
เจอกันครั้งแรก
รกเออเป็นยังไงอยากจะชวนทุกคนมาดูด้วยกันครับ
ใช
ครับ
ใช่แล้วที่ไหนที่ไหนที่ไหน
่ โอ้โหยากด้วยก็รู้อยู่ว่าลิ้นพัน
ไม่ยากไม่ยาก
อ่ะลองดูลองดูแกลองดู
อ่ะอ่ะ
ลองดู
ไม่
ค่อยๆที่สยามที่
ที่โรง ภาพยนตร์สยามภาวลัยนะครับผมสยามพารากอนนะครับผมอ่
อ่า ครับ
ครับชั้นหกนะ
า
อ่า
ครับ
ใช่แล้วครับ
จำหน่ายบัตรเมื่อไหร่ครับ
จำหน่ายบัตรวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนนี้นะครับโอ้ยแป๊บนึงขอเสียงเสียง
ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผม
ใช
ครับพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
่
อ้าวเออ
เวลาเวลายังไง
สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
สิบโมงเช้า
อ่าทุกคน
ครับผมที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้เขาชัดถ้อยชัดคำนะคนเนี้ย
ใช่ทุกคนต้องรีบเลยนะครับสิบโมงแล้วปลุก
ตั้งนาฬิกาปลุกด้วย
ก็คือตั้งนาฬิกาไปเก้าโมงห้าสิบ
จริงๆอยากให้ทุกคนมาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับเพราะว่าพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยอยากดูพร้อมกับทุกคนมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคือมันดูในหน้าจอทีวีเนี่ยมันก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่แล้วครับ
พอมันดูใน
แต่ว่า
อืม
จอโรงใช่ไหม
พอมาดูในจอโรงแล้วแบบมาดูกับพวกเราสี่คนด้วยแถมวันนั้นเนี่ยพวกเราอาจจะมีโชว์สุดพิเศษให้ทุกทุกคนได้รับชมรับฟังกันด้วย
อืม โอ
เฮ้ย
้
เอาจริง
นะครับ
ต่อยมวยใช่ไหม
แกมีโชว์ด้วยเหรอ
ต่อยมวยปะ
จริงๆจะให้ใช่
ใช่รู้ได้ไงอ่ะเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะต่อยมวยบนสลิง
ต่อยมวย แต่อู รอบนี้อูไม่ได้ต่อยคนเดียวจะมี
เออใช่
ใช่
พี่อินอูแล้วก็พี่บูมเป็นคนต่อยแล้วพี่เกสเป็นกระสอบ
อ๋อ
แล้วทำไมต้องผมอีกแล้วอ่ะ
ไม่เพราะว่าถ้าพี่เกตต่อยทุกคนจะสู้ไม่ได้ไงครับ
มันจะไม่ไหว
อ๋อ
อ่
ใช่
อืมเพราะกล้ามใหญ่
า
ค่อนข้างจะแข็งแรง
จริงครับจริงครับจริงครับ
ดูตัวพวกเธอด้วย
อุ้ย ตัวเล็กก็ดี
ครับผม
ครับ
ใช่จริงๆอยากดูพร้อมทุกคนมากๆเลย
ครับ
ใช่
นะครับ
ครับ
แล้วครับถือว่าเป็นวินาทีประวัติศาสตร์เลยนะเพราะมันย้อนจริงๆ
ผม ใช่
ย้อนกลับไปสู่ประวัติศาสตร์เลยสมัยก่อนนะครับอยากให้ทุกคน่
ใช่ ใช
มาร่วม เป็นสักขีพยาน หาคำลงไม่ได้
อ่ะถูกถูกถูก
อ่ะพี่เกตเข้าหน่อย
โดโด
เข้าหน่อย มาร่วมอะไร
มาร่วมจารึกมาร่วมจารึก
มาร่วมจารึก
มาร่วมจารึกไปกับ
อ่
อ่า
เราใน
า
First อี พี ของเรานะครับ
ใช่
ครับ
ผม
แล้วครับผม
โอเคค่ะ
เอ๊ะ สั้นปะมันจบสั้นๆปะ
จบได้ไงอู๋ยังพูดไม่หมดเลย
โอ้
เออเธอจะปิดหลงปิดไลฟ์ได้ยังไง
มีอะไรอยากพูดไหมลูก
แล้วเดี๋ยว energy เหลือนะเว้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวพลังเหลือ
เอาก็ให้เหลือไปที่อื่นบ้างดิพี่
เอางี้ดีกว่า กลัวทุกคนแบบ ยังลังเลอยู่เดี๋ยวให้พี่เกตออนนะ พี่เกตออนหน่อยเร็ว
ให้พี่เกดออนในเอ
ออนด้วยเพลงเอ
ออนด้วยเพลง
อ
อ สักประโยคหนึ่ง เออ
เรียกพี่ได้ไหม
ได้ไหมไม่ได้นะ
เอ้ย
ไม่ได้
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมฮะได้ได้อยู่ได้อยู่
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวได้อยู่
เออ
ได้
เอออ่ะไหนสักหน่อยไหมฮะ
โอเค
สักหน่อยไหมฮะ
ก็ถือว่าใช้การงานในทางที่ถูกต้อง
ก็อย่าง <laughs> ฝากทุกๆคนนะขอรับก็
อ่า
ฝากด้วยนะคร
พวักกระผมเนี่ยอยากดูซีรีส์
บ
First อี พี พร้อมทุกคนมากเลยนะขอรับ
รู้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้บัตรก็หมดแล้ว
โอ้
จริง
เอออุ้ย
จริงหรือเปล่า
จริงอะ หมดอยู่แล้วหมดอยู่แล้ว
เออ
กูให้แม่กดกันเลย แม่เดี๋ยวไม่หมดอายเขา
หมดหมดแฟนๆเขารอเรื่องนี้ของ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมจารึกไปพร้อมๆกับเรานะครับ
ครับกับจารึกรติชา MemoirOfRati ครับ
ใช่แล้ว
เย้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันนะคะ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ
ทุกคนตั้งใจมากๆเลยนะครับยกเว้น
ไม่มีใครครับ ตั้งใจทุกคนเลยครับ
รักกันเนาะเรา
ไลฟ์ปิดยังครับ จะได้พูดชื่อเออ
ปิดแล้ว